แม่ผัวเอารังนก300,000ของฉันไปให้น้องสาว แต่สิ่งที่ฉันทำตอบกลับมันทำให้ทั้งบ้านเกือบแตก แม่ผัวยึดรังนก300,000ไปให้น้อง ฉันโทรฟ้องแม่ แต่แม่กลับสอนแผนเอาคืนจนบ้านแตก เสียงเปิดฝาโถรังนกดังเบาๆในครัวหรูของบ้านหลังใหญ่ กลิ่นหวานหอมของรังนกแท้ๆลอยอบอวลในอากาศ ฉันยืนตัวแข็งมือสั่นเหมือนเวลาหยุดเดิน ขวดรังนกที่ฉันตั้งใจซื้อมาจากเงินเก็บของตัวเอง หายไปครึ่งตู้ แม่ผัวนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารยิ้มบางๆ ขณะถือถุงของขวัญสีทอง ในถุงนั้นคือรังนกทั้งหมดที่ฉันเพิ่งซื้อมาจากร้านดัง แม่จะเอาไปให้น้องสาวหน่อย เขาเพิ่งคลอดลูกต้องบำรุง น้ำเสียงแม่พูดเรียบง่ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หัวใจฉันเต้นแรง ฉันพยายามกลั้นเสียงในลำคอ แต่ความรู้สึกโกรธมันพุ่งขึ้นมาจนหน้าแดง แม่คะรังนกนั่นฉันซื้อไว้ให้ตัวเองค่ะใช้เงินของฉัน แม่หันมามองดวงตาเย็นเฉียบ ก็อยู่บ้านเดียวกันเงินก็ของลูกชายแม่เหมือนกันจะอะไรมาก คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าฉันกลางโต๊ะ สามีเงียบไม่พูดไม่ห้าม ความเงียบปกคลุมห้องทั้งห้อง ได้ยินแค่เสียงช้อนกระทบจาน ฉันมองสามีที่เอาแต่นั่งก้มหน้า ในใจมีแต่ความเจ็บปวดที่ไม่มีคำอธิบาย คืนนั้นฉันโทรหาคนคนเดียวที่พอจะเข้าใจ แม่แม่ผัวเอารังนกหนูไปหมด เลยค่ามูลค่าตั้ง300,000ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เสียงแม่จะพูดขึ้นอย่างช้าๆ ลูกอย่าเพิ่งร้องนะแม่มีวิธี จะเอาคืนให้เจ็บกว่านี้ ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกหนาวไปทั่วตัว คำพูดของแม่เต็มไปด้วยแผนการบางอย่าง ลูกจำไว้นะของบางอย่างไม่ต้องแย่งด้วยมือ แต่ด้วยหัวใจคนในบ้าน เช้าวันต่อมาแม่ผัวกลับยิ้มสดใส เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน แต่ฉันทำตามสิ่งที่แม่สอน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้แม่ผัวเริ่มระแวงลูกชายตัวเอง ฉันทำกับข้าวให้สามีเองทุกมื้อ ไม่ใช้ของในบ้านแม่ผัวเลยแม้แต่น้ำปลา ฉันแยกถ้วยแยกช้อนแยกกล่องเก็บของ และบอกสามีเบาๆว่าเผื่อแม่ไม่พอใจอีกค่ะ แม่ผัวเริ่มสังเกต เริ่มถามว่าทำไมไม่กินของในบ้าน ฉันยิ้มแล้วพูดเสียงนุ่มกลัวเปลืองค่าของแพง ในดวงตาแม่ผัวเริ่มมีแววไม่สบายใจ เธอเริ่มสังเกตว่าสามีฉันมักหันมาปกป้องฉันโดยไม่รู้ตัว แต่ในใจฉันกลับสั่นไหว เพราะแผนของแม่มันเริ่มทำให้บ้านนี้ร้อนระอุขึ้นทุกวัน กลิ่นรังนกต้มในครัววันนั้น ยังตามหลอกฉันในหัวทุกคืน กลิ่นหอมที่เคยรู้สึกดี กลับกลายเป็นกลิ่นของการหักหลัง และเมื่อแม่ผัวรู้ว่า สิ่งที่เธอคิดว่าเอาเปรียบได้ง่ายกำลังกลายเป็นกับดักที่ลูกสะใภ้คนนี้วางไว้ โดยไม่พูดสักคำ เสียงเปิดประตูห้องครัวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น มือของเขาถือของบางอย่างที่แม่ผัวไม่คาดคิดเลยว่าจะเห็นในบ้านนี้ มือของเขาถือกล่องรังนกที่หายไป กล่องนั้นคือของฉันที่แม่ผัวเอาไปให้คนนอกบ้าน สามียืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าไม่แน่ใจว่าจะพูดอะไรดี แม่ครับ นี่มันของเมย์ใช่ไหม แม่ผัวชะงักดวงตาไหววูบ อ๋อแม่แค่จะเอาไปฝากน้องก่อนยังไม่ทันส่งเลย เสียงของเธอสั่นนิดๆแต่ยังพยายามทำให้ดูมั่นใจ ฉันยืนนิ่งมองกล่องในมือสามีแล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ในบ้านนี้ แม่ผัวหันมามองฉันทันที สายตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เธอรู้ว่าฉันกำลังประชด แต่เธอก็ยังยิ้มแบบคนเหนือกว่า ตอนเย็นฉันได้รับสายจากแม่อีกครั้ง ลูกเขาเริ่มรู้สึกผิดหรือยัง ยังเลยค่ะแม่ผัวหนูยังยิ้มอยู่เลย ปลายสายหัวเราะเบาๆ งั้นเราก็ทำให้เขาเลิกยิ้มเองสิลูก คืนนั้นฉันนั่งคิดทั้งคืน ฉันไม่ได้อยากแก้แค้น แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าความรู้สึกของคนอื่นไม่ใช่ของเล่น ฉันเริ่มเขียนทุกอย่างลงในสมุดเล่มเล็ก ทุกคำพูดทุกเหตุการณ์ ทุกการกระทำที่แม่ผัวทำกับฉัน เช้าวันต่อมาฉันทำอาหารเช้า ตั้งโต๊ะเรียบร้อย แต่มีถ้วยรังนกแก้วเล็กวางอยู่ตรงกลาง แม่ผัวมองแล้วถามของใคร ฉันยิ้มของแม่ค่ะ แม่ผัวนิ่งไปครู่หนึ่ง ทำไมวันนี้ใจดีจัง ก็ของที่แม่อยากได้ ลูกก็อยากให้ ฉันพูดพร้อมรอยยิ้มแต่ในใจเหมือนมีไฟแผ่วเบา แม่ผัวดื่มรังนกด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม แต่พอเธอลุกขึ้นเธอก็พบซองเอกสารวางอยู่ใต้ถ้วย เธอเปิดดู ในนั้นคือใบเสร็จค่ารังนกทั้งหมด และลายเซ็นของฉันที่ระบุชัดชำระโดยเม แม่ผัวหน้าเริ่มซีด เธอรู้ว่าฉันไม่ได้พูดเล่น เธอเงียบไปทั้งวันไม่ออกจากห้อง ตอนค่ำฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ในห้องแม่ผัวดังขึ้น เสียงเธอพูดเบาๆ แต่ฉันได้ยินทุกคำ แม่เมียลูกแม่แรงนะ แม่เริ่มไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่ควรกลัว ฉันแอบยิ้มในเงามืดของโถงบ้าน เสียงฝนตกข้างนอกดังรัวๆ เหมือนธรรมชาติกำลังช่วยกลบเสียงหัวเราะในใจฉัน วันต่อมาแม่ผัวเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่มายุ่งของในห้องครัว ไม่ถามเรื่องเงิน ไม่เปิดกล่องของฉันอีก แต่กลับมีบางอย่างแปลก เธอเริ่มเข้าหาสามีฉันมากขึ้น เธอพูดกับเขาแทบทุกวัน พูดถึงฉันในน้ำเสียงที่แฝงอะไรบางอย่าง เมดูเปลี่ยนไปนะลูกระวังนะผู้หญิงบางคนซ่อนนิสัยไว้ดี สามีฉันเริ่มนิ่งไม่ตอบอะไร แต่ฉันเห็นแววสงสัยในตาเขา คืนนั้นฉันนอนมองเพดาน ได้ยินเสียงสองแม่ลูกคุยกันในครัว แม่แค่เป็นห่วงลูกแม่เห็นเมโทรหาใครบ่อยๆ อาจจะคุยกับแม่เขามั้งครับ หรืออาจจะคุยกับคนอื่นก็ได้ ฉันรู้ทันทีว่าเกมเปลี่ยน จากการแย่งของกลายเป็นการแย่งใจ เช้าวันถัดมาฉันตั้งใจแต่งตัวให้เรียบหรู ยิ้มอ่อนต่อหน้าทุกคน แม่คะวันนี้มีคนจะมาหาที่บ้านค่ะ แม่ผัวเงยหน้าขึ้นใคร แม่ของเมย์เองค่ะ แม่ผัวนิ่งไปสีหน้าแข็ง ตอนที่แม่ฉันเดินเข้ามาในบ้าน กลิ่นน้ำหอมของแม่ฉันอบอวลไปทั่ว แม่ฉันยิ้มสวยท่าทีสงบแต่แฝงความมั่นใจ สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่ฉันพูดเสียงนุ่ม ได้ยินเรื่องรังนกแล้วข้าเลยอยากมาคุย แม่ผัวหน้าเริ่มซีดอีกครั้ง สามียืนอยู่ตรงกลางมองสลับไปมา แม่คงเข้าใจผิดนะคะ แม่ฉันพูดต่อ ลูกสาวฉันไม่เคยว่าเรื่องของเลย แต่เสียใจที่โดนมองว่าไม่มีสิทธิ์ในบ้านนี้ แม่ผัวพยายามยิ้ม โทษแค่เรื่องเล็กน้อยค่ะ เรื่องเล็กสำหรับแม่ แต่ใหญ่สำหรับใจของลูกฉันค่ะ บรรยากาศในบ้านเงียบลงจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน สามีมองฉันอย่างรู้สึกผิด แม่ฉันหันมาหาฉันยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงเบา แผนของเรากำลังได้ผลลูก หลังจากวันนั้นแม่ผัวเริ่มตีตัวออกห่าง แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ฉันแอบวางกล้องเล็กๆไว้ในครัว เพื่อจับเสียงเวลาที่เธอพูดถึงฉันลับหลัง ผ่านไปไม่กี่วัน เสียงในกล้องถูกเปิดในห้องนั่งเล่นต่อหน้าทุกคน ผู้หญิงคนนี้มันเจ้าเล่ห์นะลูกถ้าแม่เป็นลูกจะไม่ไว้ใจเลย เสียงแม่ผัวดังออกมาชัดเจน สามีหันมามองแม่ผัวด้วยแววตาเจ็บปวด แม่ครับทำไมต้องพูดแบบนี้กับเมย์ แม่ผัวเริ่มอึกอัก แม่แค่ห่วง แต่แม่ทำให้บ้านนี้ไม่มีความสุขเลย น้ำตาฉันไหลแต่ฉันยังนิ่ง แม่ผัวเริ่มร้องไห้ แม่แค่กลัวลูกจะโดนหลอก แม่รักลูกมาก ฉันมองภาพนั้นโดยไม่รู้จะรู้สึกยังไง แม่ฉันโทรมาหลังเหตุการณ์นั้น ลูกอย่าลืมสิเราไม่ได้เอาคืนเพื่อชนะ เราเอาคืนเพื่อให้เขารู้ว่าอย่ารังแกหัวใจคนอื่น วันถัดมาแม่ผัวขนของออกจากบ้าน เธอไม่พูดกับใคร แต่ก่อนจะขึ้นรถเธอเดินมาหาฉัน แม่ขอโทษ แต่แม่ยังไม่เข้าใจทำไมลูกต้องทำถึงขนาดนี้ ฉันมองเธอแล้วพูดเบาๆ เพราะหนูอยากให้แม่รู้ว่าความเงียบของคนดี มันไม่ใช่ความกลัว แม่ผัวหลบตา ขึ้นรถออกไปโดยไม่หันกลับมา เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆหายไปในถนนยาว แต่ในใจฉันกลับไม่ได้รู้สึกโล่งเลย บ้านเงียบไปหลายวัน สามีแทบไม่พูดกับใคร เขาเหมือนกำลังสับสน ระหว่างคนที่ให้กำเนิดกับคนที่อยู่เคียงข้าง จนวันหนึ่งเขาวางซองเล็กๆไว้บนโต๊ะ ในนั้นคือเงิน300,000 บาท นี่คือเงินรังนกที่เธอเสียไป ฉันอยากให้เธอเริ่มใหม่ ฉันมองเงินแล้วพูดเบาๆ เงินคืนได้แต่ใจคืนยากนะคะ คืนนั้นฉันฝัน ฝันเห็นแม่ผัวเดินถือกล่องรังนกกลับมาที่ประตูบ้าน เธอยื่นให้ฉันยิ้มแล้วพูดว่าของของลูกแม่คืนให้ แต่พอฉันรับมากล่องนั้นกลับหนักผิดปกติ ฉันเปิดดูข้างในไม่ใช่รังนก แต่เป็นซองจดหมายสีดำที่เขียนว่า อย่าคิดว่าเกมจบแล้ว ฉันสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัว เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างล่างบ้าน เหมือนมีคนเปิดประตูครัวเบาๆ ฉันเดินลงไปอย่างระวัง ในความมืดมีเงาคนยืนอยู่ข้างโต๊ะอาหาร กลิ่นรังนกต้มกลับมาอีกครั้ง กลิ่นเดียวกันกับวันที่ทุกอย่างเริ่มต้น เงานั้นขยับช้าๆ และเสียงที่ดังขึ้นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ แม่ยังไม่หมดรักลูกชายแม่หรอกจ้ะ แต่แม่จะไม่ยอมให้ผู้หญิงหน้าไหนเอาชนะได้อีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆดังในความมืด และในมือของเงานั้น คือขวดรังนกที่ยังอุ่นอยู่ ไอน้ำลอยขึ้นปนกับกลิ่นคาวหวาน แต่คราวนี้กลิ่นนั้นไม่ใช่รังนกธรรมดาอีกต่อไป แสงจากดวงจันทร์ส่องกระทบขวดแก้ว ภายในมีของบางอย่างลอยอยู่สีแดงเข้มเหมือนเลือด ฉันถอยหลังแต่เสียงฝีเท้าก้าวเข้ามาใกล้ หนูบอกว่าเกมจบแล้วเหรอ แม่ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านนี้เลยนะลูกสะใภ้ ฉันยืนนิ่งมือเย็นเฉียบจนแทบขยับไม่ได้ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เงาในความมืดย่างเท้าเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องกังวานในห้องครัวที่เงียบสนิท แสงจันทร์สะท้อนผ่านขวดรังนก ของเหลวสีแดงขุ่นข้างในไหวเบาๆเหมือนมีชีวิต แม่แม่ใส่อะไรลงไปในนั้น เสียงของฉันสั่นจนแทบฟังไม่ออก แม่ผัวหัวเราะเบาๆ ของดีจ้ะลูก ของที่จะทำให้ลูกชายแม่ไม่ไปไหนอีกเลย ฉันขยับถอยหลังแต่เท้าเตะขาโต๊ะดังปัง ขวดรังนกสั่นไหวในมือของเธอ เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว หนูคิดว่าตัวเองฉลาดเหรอ หนูคิดว่าการอัดเสียงหรือวางแผนเล็กๆ จะทำให้แม่แพ้ น้ำเสียงของเธอเย็นเฉียบเหมือนเหล็กกล้า ฉันพยายามสูดลมหายใจ กลิ่นคาวผสมกลิ่นหวานตีขึ้นจมูกจนคลื่นไส้ แม่แม่ทำแบบนี้ทำไม เธอยิ้ม เพราะหนูทำให้แม่อับอาย เพราะหนูทำให้ลูกชายแม่เปลี่ยน เสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้าๆ เหมือนเวลาหยุดหมุนในวินาทีนั้น ฉันเหลือบมองไปที่โทรศัพท์บนโต๊ะ เพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงแต่เธอเห็น อย่าคิดนะว่าจะโทรหาตำรวจได้ทัน เธอยกขวดขึ้นสูง ของเหลวสีแดงในนั้นสะท้อนกับแสงไฟจนดูเหมือนเลือดสดๆ แม่แค่จะให้เขากิน แล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม ฉันขยับตัวหนี แต่เสียงจากบันไดดังขึ้นเบาๆ แม่ครับ สามียืนอยู่ตรงนั้นดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ เขามองเห็นทุกอย่าง เห็นแม่ของเขากับขวดในมือเห็นฉันถอยหนีด้วยความกลัว แม่กำลังทำอะไร แม่ผัวชะงักแต่ยังพยายามยิ้ม ก็จะทำให้ลูกได้อยู่กับคนที่รักลูกจริงๆไง ด้วยการวางยาเหรอแม่ เสียงสามีดังขึ้นจนสั่น เขาเดินเข้ามาหาพยายามแย่งขวดจากมือแม่ แต่แม่ผัวผลักเขาเต็มแรง ขวดรังนกตกลงพื้น เสียงแตกกระจายของเหลวสีแดงสาดเต็มพื้น กลิ่นแหลมแรงลอยขึ้นจมูกจนฉันแทบอาเจียน เลือด ใช่มันคือเลือดจริงๆ สามีชะงัก แม่ผัวรีบถอยหลังดวงตาเบิกกว้าง แม่ไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ใช่อย่างที่คิด เธอพยายามเก็บเศษแก้วขึ้นมาแต่มีดบาดนิ้วเลือดไหลซึม ฉันมองภาพนั้นทั้งน้ำตา แม่นี่มันเลยเถิดไปแล้ว ไม่ หนูไม่เข้าใจ แม่แค่จะปกป้องครอบครัวนี้ สามียืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่ว ครอบครัวเหรอครับ ครอบครัวที่แม่ไม่เคยให้เมย์เป็นส่วนหนึ่งเลย แม่ผัวหยุดนิ่ง น้ำตาเริ่มไหลช้าๆ ลูกแม่แค่กลัว กลัวว่าจะเสียลูกไป ฉันมองหน้าเธอ ความโกรธในใจเริ่มจางลงเหลือแต่ความเวทนา แต่ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรเสียงเคาะประตูดังขึ้นแรงๆ ตำรวจครับเปิดประตูด้วย ฉันหันไปมองสามี เขามองฉันแล้วพยักหน้าเบาๆ ผมโทรเรียกไว้ก่อนแล้วครับตอนแม่เริ่มขู่ แม่ผัวหน้าซีด เธอสั่นไปทั้งตัว ลูกลูกแจ้งตำรวจแม่เหรอ ผมอยากให้แม่ปลอดภัย แต่แม่ต้องรู้ว่ามันผิด เจ้าหน้าที่เดินเข้ามา กลิ่นเลือดและเศษแก้วเต็มพื้น พวกเขามองฉันมองสามีและหันไปหาแม่ผัว ขอให้คุณตามเราไปที่สถานีครับ เธอร้องไห้แต่ไม่ขัดขืน ก่อนจะถูกพาออกจากบ้านเธอหันมามองฉัน หนูได้สิ่งที่อยากได้แล้วใช่ไหม ฉันไม่ตอบแค่หลบสายตา หลังประตูปิดบ้านทั้งหลังเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของฉันที่ยังสั่นอยู่ หลายชั่วโมงผ่านไป สามีนั่งนิ่งอยู่ตรงโต๊ะอาหาร กล่องรังนกที่แตกยังไม่ถูกเก็บ เม ทำไมทุกอย่างถึงกลายเป็นแบบนี้ ฉันตอบช้าๆ เพราะความรักของแม่คุณมันกลายเป็นความกลัว คืนต่อมาฉันได้ยินเสียงบางอย่างอีกครั้ง เสียงเปิดประตูครัวเบาๆ แต่ทุกคนอยู่ในห้องไม่มีใครควรอยู่ข้างล่าง ฉันค่อยๆเดินลงไป ไฟในครัวดับเองอย่างกระทันหัน กลิ่นรังนกลอยมาอีกครั้ง กลิ่นหวานปนกลิ่นคาว เหมือนวันนั้นไม่มีผิด ฉันกลืนน้ำลายพยายามเรียกสามี แต่เสียงของฉันขาดหายกลางลำคอ ขวดรังนกวางอยู่บนโต๊ะ ปิดฝาเรียบร้อยเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ บนขวดมีป้ายเล็กๆเขียนด้วยลายมือที่ฉันจำได้ดี กินให้นะลูกแม่ทำเอง ฉันยืนตัวแข็ง เสียงลมหายใจแผ่วๆดังอยู่ข้างหู แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ลมหายใจนั้นเย็นเยียบเหมือนลอยมาจากที่ว่างเปล่า ฉันค่อยๆถอยหลัง แต่ขวดรังนกเริ่มขยับเอง ฝาเปิดออกช้าๆ กลิ่นคาวแรงขึ้นจนฉันต้องยกมือปิดจมูก ของเหลวสีแดงเริ่มไหลออกมาทีละหยด ไหลเป็นทางยาวบนโต๊ะ จนถึงขอบโต๊ะแล้วหยดลงพื้นเสียงดังติ๋ง ฉันหันหลังจะหนี แต่ประตูครัวล็อกจากข้างใน ไฟทั้งบ้านดับลงเหลือเพียงแสงจันทร์ลอดหน้าต่าง และเงาของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง ผมของเธอยาวรุงรัง เสื้อผ้าเปื้อนเลือด เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มคุ้นเคยปรากฏใต้แสงสลัว แม่บอกแล้วไงลูก แม่ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านนี้ เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้น ขวดรังนกหล่นแตกอีกครั้ง ของเหลวแดงไหลนองพื้นเหมือนหัวใจที่แตกสลาย ฉันวิ่งหนีออกจากครัว แต่ทุกประตูในบ้านปิดแน่น เสียงฝีเท้าตามมาติดๆ หนูจะหนีไปไหนล่ะลูกสะใภ้ฉันร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นเหมือนจมหายไปในอากาศ บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน กลิ่นรังนก กลิ่นเลือด กลิ่นความกลัว ผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เงานั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ มือเย็นๆของเธอแตะไหล่ฉัน และเสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยิน กินซะลูก ของของแม่ไม่ควรให้ใครเอาไปอีกแล้ว จากนั้นทุกอย่างมืดสนิท เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง ฉันอยู่ในห้องครัวเหมือนเดิม ขวดรังนกวางอยู่ตรงหน้า แต่คราวนี้ข้างในเป็นเพียงน้ำใสธรรมดา เสียงสามีดังขึ้นจากด้านหลัง เม เมื่อกี้เธอตะโกนทำไม ฉันหันกลับไปมอง เขายืนยิ้มแต่ในมือของเขาถือขวดรังนกอีกขวด ขวดนั้นมีป้ายเขียนว่า ของของแม่ฝากลูกไว้กินทุกคืน ฉันมองหน้าสามี เขายกขวดขึ้นจิบอย่างสบายใจ แต่ในแววตาของเขา สะท้อนภาพผู้หญิงอีกคนที่ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเขา อร่อยไหมลูก เสียงนั้นดังขึ้นเบาๆ และกลิ่นรังนกก็กลับมาหนักแน่นกว่าเดิม ฉันมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา สามีดื่มรังนกที่แม่เคยทำไว้ด้วยรอยยิ้ม ไอน้ำสีขาวลอยจากปากขวดเหมือนกำลังมีชีวิต กลิ่นหอมปนคาวลอยกระทบจมูกอีกครั้ง เธอได้กลิ่นไหมเม เขาถามเสียงเรียบ ฉันพยายามกลั้นหายใจ กลิ่นเหมือนเดิมเลย แม่ทำอร่อยที่สุดในโลก ฉันขนลุกทั่วร่างทันที เขาหันมายิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนเดิม ดวงตาเขาขุ่นมัวแววตาแปลกประหลาด เหมือนมีใครอีกคนมองผ่านร่างเขาออกมา เม แม่อยากให้เธอกินด้วยกันนะ เขายื่นขวดรังนกให้ฉัน มือของเขาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ฉันถอยหลังช้าๆ ไม่ ฉันไม่อยากกิน กินสิลูกสะใภ้แม่ตั้งใจทำไว้ให้ เสียงนั้นดังขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง ฉันหันกลับอย่างรวดเร็ว เงาของแม่ผัวยืนอยู่ตรงมุมห้อง ผมยาวเปียกชื้นดวงตาแดงจัด เลือดซึมจากปลายมือหยดลงพื้นช้าๆ เธอกำลังยิ้ม แม่ แม่อยู่ในคุกไม่ใช่เหรอ เงานั้นไม่ตอบ เธอเดินเข้ามาเรื่อยๆ ร่างของเธอโปร่งใสเหมือนควันลอย สามีฉันมองทั้งสองเรา เหมือนเขาเห็นแต่ความว่างเปล่า แม่ แม่กลับมาเหรอครับ จ้าลูกแม่กลับมาอยู่ด้วยตลอดไป ฉันร้องเสียงสั่น อย่ามายุ่งกับเราอีก เงาแม่ผัวหัวเราะเบาๆ หนูเป็นคนเริ่มก่อนนะเม หนูแย่งทุกอย่างของแม่ ไฟในครัวกระพริบแรง ขวดรังนกในมือสามีตกแตกอีกครั้ง ของเหลวไหลออกมาบนพื้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สีแดง เป็นสีดำเข้มเหมือนน้ำหมึก กลิ่นแรงจนแสบจมูก ฉันปิดปากแต่เสียงหัวเราะยังดังทั่วห้อง เห็นไหมลูก เธอไม่เคยรักลูกจริงๆ แม่ผัวพูดกับสามีในน้ำเสียงอ่อนโยน สามีเริ่มเดินช้าๆเข้ามาหาฉัน ดวงตาเขาเปลี่ยนไป เม เธอโกหกฉันใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันร้องออกมา แต่เขากลับยกมือแตะหน้าอกตัวเอง แม่บอกว่าฉันไม่ควรไว้ใจเธอ แม่พูดถูก ฉันถอยจนชนผนัง เธอฟังฉันก่อน เสียงฝนเริ่มตกแรง ประตูบ้านเปิดเองอย่างแรงจนลมพัดเข้ามา ม่านปลิวฟาดเข้ากับขวดแก้วที่แตกกระจาย เงาแม่ผัวลอยขึ้นสูงเหนือพื้น ลูกของแม่ต้องอยู่กับแม่เท่านั้น เสียงเธอก้องไปทั่วห้อง สามีเริ่มทรุดลงกับพื้น เลือดซึมจากมุมปาก ฉันวิ่งเข้าไปประคอง คุณ อย่าตาย แต่ร่างของเขาเย็นเฉียบ ในมือยังถือขวดรังนกอีกใบแน่น ฉันมองเห็นอะไรบางอย่างในขวดนั้น เป็นเส้นผมเส้นเล็กๆสีขาวปนแดง หัวใจฉันแทบหยุดเต้น แม่ แม่ทำอะไรลูกตัวเอง เงานั้นหัวเราะ แม่ไม่ได้ทำร้ายลูก แม่แค่ทำให้เขากลับมาอยู่กับแม่ เธอค่อยๆเอื้อมมือมาจับหัวไหล่ฉัน และหนูก็จะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดไป ฉันสะบัดตัวหนี แต่ความเย็นจากมือเธอซึมเข้าสู่ร่าง ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ เสียงฝนกลายเป็นเสียงเหมือนหัวใจเต้นถี่ ฉันล้มลงกับพื้น ภาพสุดท้ายที่เห็นคือใบหน้าของสามี เขายิ้มให้แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ดวงตาไม่มีแววชีวิต ฉันตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างดูสงบ แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในครัว ไม่มีเศษแก้วไม่มีเลือดไม่มีเงาใคร ขวดรังนกวางอยู่บนโต๊ะ ฉันมองมันด้วยความกลัว ป้ายเล็กๆยังคงติดอยู่เหมือนเดิม ของของแม่ฝากลูกไว้กินทุกคืน ฉันหยิบมันขึ้นมาดู ข้างในมีแต่น้ำใสสะอาด แต่เมื่อส่องกับแสง เงาของหญิงคนหนึ่งสะท้อนอยู่ในนั้น เสียงเรียกจากด้านบนดังลงมา เมแม่ทำอาหารเช้าไว้ให้แล้วลูก ฉันนิ่งงัน เสียงนั้นเสียงของแม่ผัว ฉันค่อยๆเดินขึ้นบันได กลิ่นรังนกลอยมาอ่อนๆจากห้องครัวชั้นบน ประตูเปิดออกเองเบาๆ แม่ผัวนั่งอยู่บนเก้าอี้ยิ้มอ่อน มานั่งสิลูก กินรังนกด้วยกันนะ บนโต๊ะมีขวดใหม่3 ขวด 1สำหรับแม่ 1สำหรับสามี และอีกหนึ่งวางตรงหน้าฉัน ฉันเหลือบมองไปข้างๆ สามีนั่งอยู่เงียบๆ สีหน้าเรียบไม่พูดไม่ยิ้ม เขาหันมาช้าๆแล้วพูดเบาๆ แม่บอกว่าถ้ากินครบ3 คืน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันมองรังนกในขวด ฟองเล็กๆลอยขึ้นช้าๆ ในนั้นมีบางอย่างเคลื่อนไหวเหมือนหัวใจที่ยังเต้น แม่ผัวยิ้มกว้าง กินสิลูก อย่าให้แม่ต้องบังคับอีกเลย ฉันมือสั่นขวดในมือเริ่มอุ่น ความร้อนจากของเหลวแผ่ขึ้นมาจนถึงข้อมือ ในขวดนั้นฉันเห็นเงาของตัวเอง แต่ไม่ใช่ฉันคนเดิม ตาแดงจัดเหมือนคนไม่มีวิญญาณ ปากค่อยๆขยับพูดประโยคเดียวกันกับแม่ผัว ของของแม่ไม่มีวันหนีไปไหนได้หรอกลูก เสียงเท้าดังแผ่วเบาในบ้านที่เงียบงัน แม่ผัวนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารดวงตาเต็มไปด้วยความเครียด ฉันยืนอยู่ตรงข้ามมือถือกล่องรังนกที่เธอเคยยึดไป สามีเดินเข้ามาช้าๆมองเราทั้งคู่ด้วยแววตาสับสน นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เขาถามน้ำเสียงหนักแน่น ฉันหันไปสบตาเขายิ้มบางๆ วันนี้หนูอยากให้คุณรู้ความจริงค่ะ ฉันวางกล่องรังนกลงบนโต๊ะเบาๆ ข้างในไม่ได้มีรังนกแต่เป็นซองเอกสาร แม่ผัวมองอย่างไม่ไว้ใจมือเริ่มสั่น เปิดดูสิคะฉันพูดเสียงเรียบ เธอค่อยๆเปิดซองออก ในนั้นคือใบเสร็จและหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของเธอเอง ทั้งหมดเป็นเงินที่สามีโอนให้ทุกเดือน นี่มันอะไร แม่ผัวถามเสียงดัง ฉันตอบเบาๆแต่ชัดเงินเดือนของลูกชายแม่ค่ะที่แม่โอนไปให้น้องสาว สามีชะงัก เขาหันไปมองแม่ผัวสีหน้าซีดลงทันที แม่ทำแบบนี้ทำไม แม่ผัวพยายามพูดแต่เสียงสั่น แม่ก็แค่อยากช่วยน้องเขาเขาเดือดร้อน ฉันมองเธอด้วยสายตาสงบ แต่แม่ช่วยด้วยเงินของเรา โดยที่ไม่บอกแม้แต่คำเดียว สามีนิ่งเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เขาเดินไปหยิบกล่องรังนกที่อีกฝั่ง แล้วนี่คืออะไรอีก ฉันยิ้มเล็กน้อย ข้างในนั่นคือรังนกที่แท้จริงค่ะที่แม่ผัวไม่ได้เอาไป ทุกคนมองมาอย่างงงงัน เพราะรังนกที่แม่ถือวันนั้นมันเป็นของปลอมที่ฉันแอบเปลี่ยนไว้ แม่ผัวเบิกตากว้าง เธอว่าอะไรนะ ฉันมองเธอตรงๆ หนูรู้ว่าแม่จะหยิบของไปหนู เลยสลับไว้ก่อนแม่ได้ของปลอมไปทั้งหมด ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของแต่ละคนที่สั่นไหว สามีหันมามองฉัน เธอรู้ตั้งแต่แรกเหรอ ฉันพยักหน้า แม่หนูเตือนไว้ว่าอย่าให้คนอื่นขโมยของเรา แต่ให้เขาเปิดเผยตัวเองด้วยมือเขาเอง แม่ผัวหน้าซีด มือเธอสั่นจนแทบถือถุงของขวัญไม่อยู่ เธอกล้าหลอกแม่เหรอ ฉันตอบเรียบๆ หนูแค่ทำให้ความจริงปรากฏค่ะ สามีเงียบอยู่นานก่อนพูดเสียงหนัก แม่ ผมไม่คิดว่าแม่จะทำแบบนี้กับเรา แม่ผัวเริ่มร้องไห้ แม่ไม่ได้ตั้งใจ แม่แค่กลัวเขาจะลำบาก ฉันเดินเข้าไปวางมือบนโต๊ะ แม่รู้ไหมคะสิ่งที่ทำให้บ้านแตกไม่ใช่ของแพงไม่ใช่เงิน แต่มันคือการโกหก น้ำตาของแม่ผัวไหลอาบแก้ม เธอมองหน้าฉันสายตาสั่นไหว แล้วเธอจะเอายังไงต่อไป ฉันถอนหายใจ หนูจะออกจากบ้านนี้ค่ะ สามีตกใจอะไรนะ หนูอยากให้ทุกคนได้อยู่สงบ ไม่ต้องระแวงไม่ต้องหลอกกัน ฉันพูดพลางหันไปหยิบกระเป๋า แต่ก่อนหนูไป หนูอยากให้แม่เปิดของขวัญอีกกล่องที่อยู่บนโต๊ะ แม่ผัวค่อยๆเปิดกล่องนั้น ข้างในมีรังนกแท้ๆ1 ขวดพร้อมจดหมายสั้นๆ เธออ่านออกเสียงเบาๆ ถึงแม่ผัวที่หนูเคยเกลียดที่สุด แต่วันนี้หนูอยากให้แม่รู้ว่า หนูไม่อยากสู้กับแม่อีกแล้ว หนูอยากให้บ้านนี้เหลือแค่คำว่าครอบครัว ไม่ใช่สนามรบ แม่ผัวนิ่งไป มือที่ถือจดหมายเริ่มสั่น เธอมองมาที่ฉันน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง ทำไมเธอถึงยังให้แม่ของจริงทั้งที่แม่ทำแบบนั้นกับเธอ ฉันยิ้ม เพราะแม่หนูสอนว่าคนที่ให้อภัยได้ คือคนที่ชนะจริงๆค่ะ เสียงสะอื้นดังขึ้นในห้อง สามีเดินเข้ามากอดฉันแน่น แม่ผัวก้มหน้ามือจับขวดรังนกไว้แน่นเหมือนกลัวมันหายไป ฉันขอโทษ เสียงแม่ผัวพูดสั่น ฉันยิ้มทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรค่ะแม่แค่แม่ยอมพูดหนูก็ดีใจแล้ว สามีหันไปพูดกับแม่ แม่ครับต่อจากนี้ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะครับอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย แม่ผัวพยักหน้าเบาๆ แม่สัญญา แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นหอมของรังนกแท้ๆลอยอบอวลอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่กลิ่นของความโลภหรือการหลอกลวง มันคือกลิ่นของการให้อภัย ฉันนั่งมองทั้งคู่ หัวใจโล่งอย่างบอกไม่ถูก รังนกขวดนั้นไม่ได้มีค่าเพราะราคา แต่มันมีค่าจากสิ่งที่เราได้คืนมา ความจริง ความรัก และคำว่าครอบครัว แม่ผัวยื่นมือมาจับมือฉันแน่น ขอบใจนะลูกที่ไม่เลือกจะเกลียดแม่จนถึงที่สุด ฉันยิ้มน้ำตาเอ่อขึ้นในตา แม่คะหนูขอให้เรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้าย เธอพยักหน้า แม่จะไม่ทำให้ลูกต้องร้องไห้อีก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น รังนกขวดหนึ่งถูกเปิดออกแบ่งกันดื่ม รสหวานละมุนไหลผ่านลำคอ ไม่ต่างจากความขมในใจที่ค่อยๆจางหายไป แต่ในมุมหนึ่งของโต๊ะ มีโทรศัพท์ของแม่ผัวที่ยังเปิดหน้าจออยู่ ข้อความที่เพิ่งส่งออกไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อน อย่าลืมเอารังนกของจริงไปให้พี่สาวแม่จัดการเรียบร้อยแล้ว ฉันเห็นข้อความนั้นยิ้มจางๆ แล้วพูดเบาๆในใจ บางคนเขาอาจไม่เปลี่ยนแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงขวดรังนกวางบนโต๊ะเบาๆ เสียงลมหายใจของทุกคนอบอุ่นขึ้น แต่ในใจของฉันกลับรู้ว่า เรื่องราวนี้เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเลย